สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาหาพี่แหลมครับ ครับเดี๋ยวจะพา พี่พาดองไปฟังความฝันของพี่แหลม ครับสวัสดีครับพี่แหลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ บ่าวเตี้ยมาถามความฝันถามตัวเลขครับพี่แหลมครับพี่แหลมฝันเป็นผู้หนึ่งครับครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะถามความฝันของพี่แหลมครับพี่แหลมฝันยังครับ
ฝันแล้วว่าไปนอนมันสิที่หายลาก็ออก03มันออกแล้ว
ครับ
ออก03
603ใครต้องมาบอกครับ
คนก็จะว่าคนจะจับปลาอยู่ได้ล่ะ
ว้า อันเป็นใครมาบอกครับพี่แหลม
จับปลาสองตัว บ่โหแล้วแต่ว่าได้เงียน
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มมาบอก
แต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงมาบอก <coughs> ครับ
ยายจอยก็จะมาฝันเอง
เงิน1,000นี่หูจักบอกครับคนมาให้ครับ
โหอยู่ มันเป็นสร้างเก่าอยู่นี่
โอ้เป็นสางบ่
บ้านมีเพลงนี่ล่ะมันมาเอาให้แต่วันให้ไปตั้งน้ำแต่ก่อน
โอ้ใส่พี่แหลมไปตักน้ำให้เงินบ่ครับ
แม่น
ครับ เพิ่นใส่พี่แหลมเพิ่นก็ให้เลิกให้เงินพี่แหลมบ่ครับ1,000บ่
บ่ทั้งให้มันมาไปตั้งน้ำมันแต่ก่อนจักสิให้
โอ้
บ่ทั้งให้
วันให้
แต่มันสิให้อยู่
สิให้อยู่เงิน1,000อ่ะ
แม่น
แต่ตัวเลขพี่แหลม03พี่แหลมเอามาอย่างไรครับนี่
ไปพัน
มีคนมาบอกบ่ครับหรือว่าผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
อ๋อมันให้ไปว่าไปเที่ยวไปดินนี่ละ
โอ้
มันสิให้
สิให้ บ่
แต่ว่าผู้หนึงขี่รถหนี้ละล่ะมันว่าโอ้ยสิเมื่อซะก่อนว่าซั่น
ครับ
มันไปย้ายเขาอีกแล้วมาฝัน
โอ้ยายเขาประดับดินเนาะครับเนาะ
แม่น
มาฝันเพิ่นมาบอกเลยบ่ครับ
แม่นว่าเพิ่นสิให้เงิน
บอกตัว โอ้ให้เงิน
แต่ว่ามันลืมหายน้ำไปนะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าไปหายน้ำมาซะก่อนจักสิให้ว่าซั่น
ครับ
เงินมีแต่เป็นแหนบเป็นแหนบอยู่เลยบายอยู่ดอก
ได้บายอยู่เงินนะ
บายเงินอยู่แต่ว่ามันบ่ทังให้ไปตั้งน้ำมาก่อนจังสิให้
ครับ มี ครับมีแบ่งพันแบ่งร้อยแบ่ง
มีแต่แบงค์พันลูกเดียวเป็นแหนบ
ครับ
บ่นั่นดอก
ครับ
ฝันจังซี่ล่ะแต่ว่าฝันแต่แรก
ครับโต๊ะ ครับวันวันได้เงินเนาะ
แต่ว่าฝันก่อนๆผมมันฝันน่ะล่ะว่า03มันออกแล้ว
ศูนย์ ครับ
แต่ว่าเสือนำอยู่ได้จัง
03 ครับพี่แหลมที่มาบอกหลังนี่หลังนี่ก็03บ่ครับตัวเลข
เลข บ่มัน บัดนอนที่หาแล้วมันบอกเราว่าเนื้อซื้อ03
โอ้ นี่ตี3ตี5นี่บ่ครับที่ว่า
แม่นแม่นแม่นก่อนที่แกล้ง
โอ้ ก่อนที่แกงมานี่ ฝันก่อนที่แกงมาบอก 03ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มมาบอกครับ
ไปนอน เนาะ นี่แต่เสียงมา 03 ละ
ได้ยินแต่เสียงเนาะ 03 บอก
03 ออกแล้ว
โอ้ ตัวเดียวแขน
ตัวเดียวแขน
ครับ
บ่ซื้อตัวอื่นเลยซื้อแม่น03นี่
ครับ 03ครับครับครับบ่าวเตีย
มากอยู่
ครับบ่าวเตียก็มา ติดตามตัวเลขกับพี่แหลมพี่แหลมมันก็ฝันตัวเดียวแขน03ครับ
เออบัดตอนนี้ก็ฝันว่าได้จับปลาอยู่ดอก
ครับ มันจับปลาอีกเนาะ
ปลาจับปลาสองตัว
จับปลา2ตัว ปลากับแปดเนาะ
ไปหมองได้ก็ไปจับปลาคอมันโดดนอนอักหลากอีกเด็กอยู่
ครับปลาคออีก
จับมาเลย2ตัว
ครับปลาเลยสองตัว ตีเป็น28เลยนะครับเนาะ82กันเลยนะครับเนาะครับ
แม่นแม่นกันมัก 28
ปลาจับมือ มือกับหากันเลย58 85เลยนะครับเนาะ ครับเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ FC ครับครับแปลน้ำกันครับครับตัวเลขของพี่แหลม
พิจารณา แม่น
ครับไปแบ่งปันพี่น้องครับ
มาทั้งใดก็ได้ดอกหมัดนี้แต่ว่ามันออกก็เลยซื้อ
ครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับ ครับผม
อีก 03ตัวเดียวนะ
ครับ ครับบ่าวเตี่ยมาติดตามตัวเลขครับพี่แหลมก็ฝันตัวเดียว 03 เข่งๆครับ ครับ
แต่มันออกแล้วได้ดอก
ครับ
ฝันว่ามันออก
ครับฝันว่าออกเนาะ 03
เข้าว่ามันออกแล้ว
โอ้มันออกแล้วมันออกแล้ว03ครับ เอาละครับตัวเลขของพี่แหลมก็ชัดเจนเลยครับ03ครับ ผมขอบคุณพี่แหลมมากๆครับในความฝันครับ
ขอบคุณครับ
ครับให้ความฝัน ให้ตัวเลขไปฝาก FC ทั้งบ้านครับ ครับ ครับบ่าวเตี่ยสามตัวตรงเดินทางมาหาพี่แหลมครับมาถามความฝันถามตัวเลขพี่แหลมครับพี่แหลมก็ฝันว่า เขาเงินแบ่งพันให้มีแต่แบ่งพันครับบ่าวเตี่ยก็ถามตัวเลขพี่แหลมพี่แหลมก็ฝันว่าเขา มีคนมาบอกเลขฮ้องบอกเลขพี่แหลม03ครับครับกลับไปเลยครับ0330ครับ ครับเลขพี่แหลมก็บอก285ครับ ครับหมุนเอาครับท่านผู้ชมครับหมุนเอาครับ8558 2882 5225ครับครับเพื่อเป็นแนวทางรัฐบาลสลากกินแบ่งครับ ครับความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ ครับการพนันมีความเสี่ยงครับ มักกะจัดบ่มักกะเบิงพอเข้ามาเทิงครับ บ่าวเตี่ยก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชคมีลาภเฮงๆมันๆรวยๆครับงวดวันที่16กันยายน66นี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวเตี่ยสามตัวตรงเลยนะครับครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ